ทุกคนเคยจินตนาการกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าราช้าอสูนยักษ์อย่างก็อตซ l ล a าโผล่ไปแจมในหนังเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่หนังของเฮียก็อตมันจะเละเทะและโหดมันฮาขนาดไหนถ้าก็อตซ l ล a ไปโผล่ในหนังชีวิตสุดดรามา่าหรือไปโผล่ในอนิเมะที่ไม่เกี่ยวกับ g o อตซิ l a าเลยสักนิดวันนี้แมวบังจะพาไปส่องโมเมนต์โคตรพีที่เฮียก็อตซิ l a าเคยแวบไปโผล่ หรือไปแจมในหนังดังๆและอนิเมะรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องอึ้งและตกตะลึงชั่วปาบถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับเรื่องที่1นึ Always Sunset on Third Street หนังเรื่องนี้เป็นแนวดราม่าโคอมมดี้เป็นแนวอบอุ่นหัวใจเลยแหละครับแต่หนังดันเปิดเรื่องมาด้วยฉากก็อตซิล่า ที่บุกมาทำลายกรุงโตเกียวจนราบคาบแถมไม่ได้มาเป็นฉากล้อเหลียนเล่นๆแต่มาเป็นฉากอลังการอยากก่างกระนังฟอร์มยักษ์เลยล่ะครับอลังการกว่าหนังก็ซิล่าต้นฉบับบางตอนเลยด้วยซ้ำเพราะผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก็คือทาเคชิยามาสกิคนเดียวกับที่กำกับ ก็ซ i ล่า -1 นั่นเองครับแม้จะเป็นแค่ฉากสั้นๆแต่ผมดูแล้วก็ถึงกับคนลุกและคิดว่ามันสนุกกว่าหนังก็ซ i l l a บางตอนอีกนั่นเนี่ยแถมลุงซูซูกิที่โดนก็ดทำลายบ้านก็ยังโกรธจนเกือบจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซยา่ายังฮาเลยครับแต่สุดท้ายก็ซ i l l a ที่โผล่มานั้นก็เป็นแค่เนื้อเรื่องในนิยายที่เดียวสุเกะแต่งซะง,งั้นและหนังทั้งเรื่องเฮียก็แกก็ออกมาแค่นี้นี่แหละครับ เรื่องที่2เราจะข้ามไปดูฝั่งอนิเมะกันบ้างกับชินกันเลี่ยน The m o v ฟวี่เรื่องนี้ไม่ได้มาแค่ก o อต i l l a เท่านั้นครับแต่เทวทูตและอีวานศูจาก e ีวนเกีนเลียนก็โผล่มาแจมด้วยทั้งชินจิเรและอสึกะมากันเพียบทำเอาผมที่เป็นแฟนคลับอีวานกับก o อต i l l a อยู่แล้วใจฟูสุดๆเลยล่ะครับโดยเรื่องราวเกิดขึ้นเวลา8นาฬิกานสถานีชินฮาโกดะเตมีการตรวจพบมวลพลังงานสีดำขนาดยหก ทางสถานีจึงส่งชินกะเลียนไฮไฟฮยาบุสะที่ขับเคลื่อนโดยมิคุไปตรวจสอบโดยมิคุไปถึงก็ต้องช็อกเพราะสิ่งที่สถานีตรวจพบมันคือสโนโกอสซิล่าราชาอสูรยักษ์ที่มีเกล็ดน้ำแข็งปกคลุมอยู่ทั่วทั้งร่างทำไมสโนโกอสถึงมาอยู่ที่นี่สโนโกอสคำรามลั่นก่อให้เกิดพายุหิมะรุนแรงมากและเมื่อพายุสงบลงสโนกอก็หายตัวไปซะแล้ว เวลาต่อมาที่เมืองไซตามะหนุ่มน้อยผู้ข้างใครรถไฟขนนี้คือฮายาโตและนี่คือชินกันเซนอัลฟาเอ็กรถไฟหัวกระสุนรุ่นใหม่ที่มีความเร็ว400กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกับมิคุฮายาโตและคุณพ่อก็เป็นนักขับหุ่นชินกาเลียนด้วยครอบครัวฮายาโตกำลังเดินทางไปที่นิยามะเพื่อเล่นสกีหิมะพอไปถึงไม่นานนักฮายาโตก็เจอมิคุมิคุมาจัดคอนเสิร์ตท,ที่นี่ หลังจากคอนเสิร์ตจบแล้วและทุกคนกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้นจูจูจมวลพลังงานสีดำขนาดยักษ์ก็ปรากฏขึ้นมิคุบอกว่าสถานีชินฮาโกดาเตเคยตรวจพบมวลพลังงานนี้และถ้าเดาไม่ผิดสิ่งที่จะออกมาจากมวลพลังงานคือราชาอสูรยักษ์ที่แข็งแกร่งโคตรพลิบตาเดียวประกายแสงสีฟ้าก็พุ่งอัดกับพื้นโลก และวโนก็สีลาก็โผล่มาอีกแล้วมันเป็นไปไม่ได้ไม่เคยมีการตรวจพบไขจูอสูรยักษ์แถวนี้แต่ทางสถานีก็ยืนยันนอนยันว่าไขาจูที่โผล่มานั้นคือสโนก็ตัวเดียวกับที่โผล่มาเมื่อตอนต้นเรื่องทางสถานีทําการยิงม่านบาเริยรใส่สโนก็ตเพื่อปกปิดตัวมันไม่ให้ชาวบ้านแตกตื่นไปมากกว่านี้และมอบหมายให้ฮายาโตะกับคุณพ่อจัดการสโนก็ซิลา หุ่นของฮฮยาโตะคือชินกาเลียนอีไฟฮฮยาบุสะมาร์กทูส่วนของคุณพ่อคือชินกาเลียนนายฮันเรดทวรีดอกเตอร์เยนโลสองหุ่นรบเข้าเผชิญหน้ากับสโนโกอตมันตัวใหญ่ยักษ์และดุดันกว่าศัตรูที่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ทุกคนต่างตกตะลึงกับไขจูยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าแค่สโนโกอตคำรามก็ก่อให้เกิดลมพายุ สโนก็ตตวัดหางฟาดพวกฮฮยาโตะหลบได้แล้วกระหน่ำยิงหัวรบถล่มสโนก็ตฮฮยาโตะทะยานขึ้นหวาเวียงดาบโจมตีแต่ก็โจมตีไม่เข้าก่อนจะโดนสโนก็ตเวี่ยงทิ้งทั้งคมดาบและหัวรบไม่คณาผิวสโนก็ตเลยสักนิด เป็นเวลาเดียวกับที่ทางสถานีตรวจพบพลังงานมหาศาลไหลทะลักออกมาจากคลิปบนแผ่นหลังของสโน่กอตมีประกายแสงเปล่งออกมาจากดวงตากอดกอดชาร์จพลังจากแผ่นหลังแล้วปล่อยลำแสงสโน w อะตอมิกเพลสโจมตีฮายาโตเต็มๆคุณพ่อพยายามพุ่งเข้าไปช่วยทั้งคู่ติดอยู่ในลำแสงอะตอมิกเพลสก่อนจะหมดสติไปแล้ว ฮายาโตตื่นขึ้นแล้วก็พบว่าตนเองอยู่ที่โรงพยาบาลโดยมีฮิคาริโคดามะและโนโซมิคอยอยู่เฝ้าโชคดีที่ฮายาโตไม่เป็นอะไรมากแต่ตอนนี้มิติเวลาบิดเบี้ยวดูเหมือนไม่ได้มีเพียงสโนกอดเท่านั้นที่โผล่มาเรกับอาสึกะจากอีวานเกเลียนก็โผล่มาด้วยและยิ่งไปกว่านั้นเหล่าทูตสวรรค์เทวทูตขนาดใหญ่ย์ก็มาด้วย เป็นเวลาเดียวกับที่เชนกันเซนสีม่วงปรากฏตัวขึ้นและก็ได้ปรับเปลี่ยนประกอบร่างกลายเป็นอีวานเกเลียนยูนิตศูนย์หนึ่งโดยมีอิคาริชินจิเป็นคนขับด้วยฮายาโตะงงไปหมดแล้วนี่พวกเองมาได้ไงเนี่ยในขณะที่กำลังงงอยู่นนั้นทูตสวรรค์ก็ตวัดหนวดโจมตีพลิบตาเดียวฮายาโตะก็ตื่นขึ้นมาอีกรอบกลายเป็นว่ามันคือฝันซ้อนฝันซะงั้น ในการประทะกับซโนก็ซีล่าเป็นเรื่องจริงนะครับทางสถานีบันทึกคลิปไว้ในตอนที่ก็อดปล่อยลำแสงซโนอะตอมิกเบสใส่ฮยาโตกับคุณพ่อจูจูร่างกายก็อดก็กลายเป็นก้อนพลังขนาดยักษ์ห่อหุ้มพวกฮยฮโตะไว้ไม่นานนักพวกฮยฮโตะก,ก็ลอยออกมาแล้วตกกระแทกพื้นทางสถานีส่งทีมไปเก็บกู้ที่แปลกคือพวกเขาไม่เจอคุณพ่อเจอแต่ยาโตะก,กับเด็กคนนี้ เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่จากการที่มีศัตรูตัวใหม่ปรากฏตัวแถมสถานียังตรวจพบอากาศยสนยาลึกลับที่จอดอยู่ไม่ไกลจากดาวโลกทางสถานีจึงเร่งมือพัฒนาหุ่นตัวใหม่คือชินการเลี่นอัลฟาเอกแต่ก็ไม่มีนักขับคนไหนเก่งพอจะควบคุมอัลฟา X ได้ทุกคนจำเด็กลึกลับที่โผล่มาได้ไหมครับ ทั้งๆที่ไม่เคยฝึกมาก่อนด้วยซ้ำแต่เด็กคนนี้สามารถผ่านบททดสอบและควบคุมชินกาเลียนอัลฟาเได้เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ทันใดนั้นฮายาโตก็ต้องช็อกเพราะสมุดพกของเด็กคนนี้เหมือนกับสมุดพกของคุณพ่อที่ฮายาโตเคยเจอไปคุณพ่อหายไปและเด็กคนนี้ก็โพล่มาแทน ทั้งทรงผมสีผมวิธีพูดรวมถึงพรสวรรค์สุดเทพที่ผ่านบททดสอบหุ่นรุ่นใหม่ได้เด็กคนนี้จะต้องเป็นคุณพ่อไม่ผิดแน่แต่คุณพ่อจำฮายาะโตะและทุกคนไม่ได้เขามีความทรงจำเท่ากับอายุซึ่งก็คือ9้าขวบเท่านั้นทุกคนในสถานีต่างช็อกหรือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับอากาศยานลึกลับที่ลอยอยู่นอกโลกโดยข้อสันนิษฐานที่น่าจะเป็นไปได้ในตอนนี้ คือในอดีตหลายล้านปีก่อนจะมีมนุษย์มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอยู่บนดาวโลกพวกเขาคือชาววาฮาลันต่อมาเมื่อมีอุกกาบาตพุ่งชนโลกสิ่งมีชีวิตต่างๆตุยจนหมดเกลี้ยงโลกเต็มไปด้วยขมเหลาควันพิษอาศัยอยู่ไม่ได้ชาววาฮารันจึงทิ้งดาวโลกออกเดินทางไปในอวกาศสุดเวงหวงัง เพื่อหาดาวดวงอื่นแต่ดาวโลกก็คือดาวบ้านเกิดของพวกเขามีความเป็นไปได้สูงมากที่พวกเขาจะบินกลับมาดูโลกและข้อสันนิษฐานนี้ก็ถูกจริงๆด้วยอากาศยานลึกลับ ที่กำลังลงมาจอดบนผิวโลกคือยานของนาฮัเนเขาคือหนึ่งในชาววาฮารานที่ยังเหลือรอดและเขากะจะทำลายมนุษย์เพื่อยึดครองโลกนาฮัเนมีพลังที่สามารถควบคุมเวลาได้เขาสามารถเรียกใช้อสูรยักษ์จากมิติเวลาต่างๆได้นั้นเป็นเหตุผลที่จุดจู่สนกกอตโผลมาก่อนหน้านี้และคงมีแต่หน่วยชินกาเลียนเท่านั้นที่พอจะต่อกรได้ โดยฮายาโตะกับคุณพ่อก็ขับชินกันเซนแล้วทำการแปลงร่างเป็นชินกาเลียนอัลฟาเอ็กซ์แต่ทันทีที่แปลงร่างฮายาโตะกับคุณพ่อก็โดนนาฮันเนทเลพอรตย้ายไปอยู่ในอดีตไม่ได้มีแต่พวกฮายาโตะเท่านั้นเหล่านักขับคนอื่นๆในหน่วยชินกาเลียนทันทีที่พวกเขาแปลงร่างก็ถูกย้ายไปอยู่ในอดีตด้วยโดยนาฮันเน ก็เทเลพอร์ตฮายาโตกับคุณพ่อมาบนอากาศยานของเขาเพราะอีกอย่างที่เขาต้องการก็คือหุ่นอัลฟาเอ็กาฮเนมีหุ่นรบที่แข็งแกร่งอยู่แล้วมันคือวาวดอเทพจากลนนาฮาเนทำการดูดกลืนอะไรและเทคโนโลยีจากหุ่นอัลฟาเอ็กไปอัปเกรดให้หุ่นของเขาจนมันกลายเป็นอสูรเหล็กที่แข็งแกร่งโคตรแล้วก็ได้บุกลงมาเหยียบพื้นโลก วาวดอร์ในตอนนี้แข็งแกร่งเกินไปแล้วหุ่นชินกาเลียนทั้ง10ช่วยกันสู้แต่10บรุ่มหนึ่งยังไม่ชนะแต่การที่นาฮันเนลงมาเหยียบพื้นโลกนั่นแปลว่าเขาเองก็เสี่ยงโดนโจมตีจากสิ่งมีชีวิตต่างมิติที่เขาเรียกมาก่อนหน้านี้และก็เป็นไปตามคาดอีวานเกเลียนยูนิต01ที่ขับเคลื่อนโดยอิคาริชินจิก็ผล่มาแล้วเวียงหอกโจมตีวาวดอ ยิ่งไปกว่านั้นสโนก็ซิล่าก็โผล่มาด้วยวอลดอร์กำลังยืนขวางทางก็อดแบบนี้ไม่ดีแน่สโตก็ซิล่าคำรามลั่นก่อนจะชาร์จพลังจากแผ่นหลังแล้วปล่อยลำแสงสโนอะตอมิกเบสอัดใส่วอลดอจนระบบด่วนไปทั้งร่าง ฮายาโตะกับคุณพ่อจึงอาศัยจังหวะนี้ยิงอันติเมตแกลนคลอสโจมตีซ้ำจนวาวดอระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คลันช์หน้าหันเนะแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุพลังประตูมิติของเขาก็หายไปด้วยมิติเวลาต่างๆที่บิดเบี้ยวกลับเป็นปกติและคุณพ่อก็กลับมาเป็นผู้ใหญ่อีกครั้งเรื่องที่ 3. ชินอุลตร้าแมน ในช่ากเปิดเรื่องที่มีการกล่าวถึงไขจู้สายพันธุ์ต่างๆที่อุบัติมาทำลายล้างโลกมีไขจูอยู่ตัวหนึ่งที่ทำให้เราทุกคนถึงกับต้องอุททานออกมาว่าเ hey ฮ้ยนั้นมันชินก็สิล่าใช่ไหมนะ คือหลายคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้านี่คือโกเมสหนึ่งในไคจูที่อยู่ในจัก,กรวาลอุลตราแมนครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าโกเมสเป็นไคจูที่มีต้นกำเนิดมาจากก็อตซิลลาตั้งแต่เวอร์ชันต้นฉบับปี1966ในอุลตราคิวซีรีที่เป็นต้นกำเนิดของจัก,กรวาลอุลตรา โกเมสคือไคจูตัวหนึ่งที่ปรากฏในตอแนแรกๆเพื่อนๆรู้ไหมโกเมสตัวนั้นจริงๆแล้วมันคือก็อซิล่าเพราะทีมงานตอนนั้นนำก็อซิล่าตัวเก่าจากหนังก็อซิล่ารีดอะเกนมาอัปเกรดเพิ่ม ใส่ขนใส่น้ำเพิ่มดีเทลเล็กๆน้อยๆจนมันกลายเป็นโกเมสและตัดภาพกลับมาที่ปี2022ในชิ้นอุลตราแมนสิครับโกเมสกลับมาอีกครั้งในรูปแบบ CG สุดอลังการสิ่งที่ทีมงานทำนั้นคือการหยิบเอาโมเดลชินกอซิล่าร่างสุดยอดมาใช้แบบตรงๆแค่เพิ่มเขาเพิ่มน้ำบนแผ่นหลังตกแต่งนิดหน่อยแล้วเปลี่ยนสีอีกนิด มันเลยออกมาเหมือนชินกอซิล่าเวอร์ชั่นเถื่อนที่หลุดเข้ามาในจักรวาลอุลตร้าแมนแบบเนียนๆดังนั้นโกเมสทั้งเวอร์ชั่นเก่าและใหม่ล้วนถือกำเนิดจากกอซิล่าทั้งคู่จะว่าไปแล้วนี่อาจจะเป็นหนึ่งในการปรากฏตัวแบบไม่เป็นทางการที่เจ๋งที่สุดของกอซิล่าเลยก็ว่าได้เรื่องที่4นั่นก็คือเนสซี่เวอร์ชันคลั่งที่เหมือนหลุดมาจากชินกอซิล่าจากอนิเมะดันดาดัน ตอนที่8และตอนที่9ในดันดันดันจะมีฉากที่พระเอกต้องปะทะกับเนสซี่อสูรกายจากทะเลสาบลึกลับแต่เนสซี่ตัวนี้ไม่ใช่เนสซี่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะลักษณะทางกายภาพและพลังของมันนั้นทำให้แฟนๆอนิเมะและแฟนๆก็ซิล่าต้องขนลุก มันมีแผงหลังเรื่องแสงและยิงบีมได้การชาร์จพลังของมันนั้นจะเริ่มจากแผงหลังที่ส่องแสงจะเรื่องแสงขึ้นเหมือนกับตอนที่ชินกอสิล่าเตรียมจะปล่อยอะตอมิกเบสแบบเป๊ะๆพอชาร์จพลังจนเต็มแม็กเดซี่ตัวนี้ก็จะกระชากมวลพลังน้ำปล่อยลำแสงปืนฉีดน้ำแดงดันสูงโจมตีศัตรูแบบสุดขั้วแฟนๆเห็นแล้วถึงกับต้องอุทานออกมาว่ามันคือชินกอสิล่าเวอร์ชั่นปืนฉีดน้ำชัดๆ เป็นอีกครั้งที่อนิเมะจิบดีไซน์ของก็อตเ l ล่ามาใช้แบบเนียนๆแถมออกมาเลยท่อสุดๆเลยล่ะครับก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีอีกเรื่องที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆคือล่าสุดทางโทโฮได้ปล่อยคลิปพิเศษฉลองครบรอบ70ปีของก็อตเซล่าภายใต้ชื่อ A New r ิ a โ in Southeast Asia แม้คลิปจะสั้นแค่ประมาณ1นาทีแต่ก็อัดแน่นไปด้วยความเทเพราะเราจะได้เห็นก็อล่าปรากฏตัวท่ามกลางเมืองต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พร้อมลำแสงอะตอมิกเบลสีเขียวสุดอลังการงานสร้างและเสียงคำรามเวอร์ชันใหม่ที่ทรงพลังและมีเอกลักษณ์จุดเต่นของคลิปนี้คือการเน้นย้ำว่าแฟนๆชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีบทบาทสำคัญในความยิ่งใหญ่ของก็อตซีลาตลอด70ปีที่ผ่านมาและจะยังเดินไปด้วยกันในอนาคตหลายคนเชื่อว,ว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่คลิปฉลองธรรมดาแต่อาจเป็นการบอกไป ถึงหนังภาคต่อของก็ l a ซิล่า -1 ที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาหรืออาจเป็นการทดสอบดีไซน์สำหรับโปรเจกต์ใหม่ก็ได้แต่นอกจากฟังญี่ปุ่นตอนนี้ฟังอเมริกาอย่าง Legendary Picture ก็เตรียมสารต่อจากกวามอนส o ตอร e r w o r ์ d กับหนังภาคใหม่ของ g o d z ซ l ล่ X ของ Supernova ที่มีกำหนดฉายในปี2027ด้วยทั้งหมดนี้ทำให้เห็นชัดเลยว่าถึง g o d z ซิล่จะอายุ70ปีเข้าไปแล้ว แต่พี่แกยังโหดดิบเถื่อนสงพลังไม่แพ่วเลยล่ะครับและพื้นเพื่อนๆล่ะครับพร้อมจะเดินเขยงข้างไปกับราชาอสูรยักษ์ตนนี้ไปจนสุดทางหรือไม่เรื่องที่1จากอนิเมะไคจูหมายเลข8ซีซั่น2ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน15นาทีก่อนสิ่งมีชีวิตปริศนาปรากฏตัวบริเวณท่าเรือไดโคคุทางการได้รับแจง้งและส่ง่อออกไปลาดตระเวนในพื้นที่ กองกำลังป้องกันตัวเองเขตอิจิบายะได้รับอนุมัติและเริ่มเคลื่อนพลไปยังท่าเรือไดโคคุและท่าเรือฮอนโมคุขอกำลังยิงสนับสนุนทางภาคพื้นจากค่ายโยโกฮามาขอขีปนาวุธนำวิถีพิสัยกลางจากค่ายอาสกะแจ้งเตือนฉุกเฉินและสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ตำแหน่งปัจจุบันของคจูปริศนา อยู่บริเวณสะพานทางด่วนสายคานากาะวะน่วยปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานประจําการที่ท่าเรือฮอนโมคุและท้าเรือไดโคคุและบนสะพานทางด่วนหน่วยรถถังไทย16เข้าประจําที่กองทัพเปิดศึกโดยการยิงขีปนาวุธพิสัยกลางโจมตีนํารองถล่มใส่ไขจูปริศนาแม้จะไม่มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการให้ไขจูตัวนี้แต่เห็นแวบแรกก็รู้แล้ว ว่าเจ้านี่มันคือก็อตซิล่าชัดทั้งจากรูปลักษ์ทางกายภาพแถมยังมีคลีปบนแผ่นหลังที่เป็นดั่งไอคอนิกของก็อตซิล่ามันมีผิวหนังสีขาวซีดและมีคลีปบนแผ่นหลังสีแดงชาติเป็นการออกแบบเปลี่ยนสีสันให้ดูฉูดฉาดและแปลกตาม,มากขึ้นดังนั้นผมจะขอเรียกเจ้านี่ว่าก็อตซิล่าเผือกนะครับกองทัพกระหน่ำยิงกอตซีล่าเผือกจากทั่วทุกทิศ แต่มันก็ไม่บาดเจ็บเลยสักนิดกอสิลาคำรามลั่นมันกระโจนลงน้ําและพุ่งชนสะพานคานากะวะจนขาดสะบันจนสะพานถล่มลงมาสถานการณ์ตอนนี้เกินจะควบคุมแล้วอาวุธยุดโธปกรณ์ทางทหารไม่สามารถกําจัดก๊อตเผือกได้ทางการจึงมอบหมายภารกิจนี้ให้กองกําลังป้องกันไคจูรับผิดชอบ กองกำลังป้องกันไคจูได้เคลื่อนพลเข้าปิดล้อมทุกเส้นทางที่คาดว่าก็อตเซล่าน่าจะไปจากนั้นก็กระนำโจมตีใสมันอย่างบ้าคลัง่งและจากนั้นหัวหน้าหน่วยป้องกันไคจูหน่วยที่1นึ่นารุมิเก็นก็ใช้ดาบเล่มยักษ์โจมตีใส่คลีบบนแผ่นหลังก็อตเล่าแล้วระเบิดมันจากภายในร่างจนก็ตเผือกกลายเป็นโกโก้คลันช์เรื่องที่2มาจากซีรีส์อุลตราแมนตอนฐานไดโนเสาร์ลึกลับ เป็นตอนที่แฟนๆไคจูจดจำได้ดีเลยล่ะครับเพราะมันมีฉากที่เป็นเหมือนการล้อเลียนโตโฮนิดๆมีไคจูตัวหนึ่งชื่อว่าจิราสซึ่งไคจูตัวนี้มันเหมือนก็อิ i l ล่าเป๊ะๆนั่นก็เพราะทีมงานเอาตัวและหัวของก็อตล่ามาประกอบทาสีใหม่ติดแผงรอบคอให้เหมือนงอนโดยพลอตของตอนนี้เล่าว่า ดอกเอร์นิกาอิโดนักวิจัยผู้หมกมุ่นกับไดโนเสาร์ได้ค้นพบจิราสมาจากทะเลสาบล็อกเนสและผ้ามาเลี้ยงที่ทะเลสาบคิตายมะจนมันเติบโตกลายเป็นไคจูยักษ์ตลอดตอนมีทั้งฉากที่แอบลึกลับการสืบสวนของหน่วยไซพาโตรและความหวาดกลัวของชาวบ้านที่พบเห็นจิราสและสารเคมีที่ปนเปื้อนในน้ำและนั่นจึงทำให้อุลตรแมนต้องลงมือต่อสู้ ตัวในชากคลายแหวกอุลตร้าแมนจะกระชากงอนของจิราสและดึงมันออกมาเห็นได้ชัดว่าไคจูตัวนี้มีรูปลักษณ์และท่าทางเหมือนก็ซิล่าทุกระเบียบนิว้วเพราะชุดถูกดัดแปลงมาจากชุดก็ซิล่าและผู้ที่สวมใส่ชุดในฉากนั้นก็คือคุณฮารุโอกาคาชิมะผู้รับบทเป็นก็ซิล่าชุดแรกๆทำให้การเคลื่อนไหวของจิราสมีท่าทางเหมือนก็ซิล่ามากๆ เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงแม้จิราจะเป็นฝ่ายแพ้แต่ฉากสุดท้ายกลับไม่ใช่การฉลองชัยชนะแบบตื่นเต้นอุนตราแมนกลับยืนไว้อะไรเจ้าจิราสกลาวกับให้เกียรติมันในฐานะคู่ต่อสู้ก่อนที่อุนตราแมนจะบินจากไปทั้งหมดนี้ทำให้ตอนที่10กลายเป็นหนึ่งในตอนที่แฟนๆพูดถึงบ่อยครั้งเมื่อมีการหยิบยกและพูดถึงฉากที่อุนตราแมนต้องปะทะกับกอซิล่า เรื่องที่ 3. ชินจังปะทะชินก็อตซิลลาในมหาสมุทรที่มืดมิดมีบางอย่างกำลังแหวกไว้อสูรยักษ์ที่มาพร้อมคลีบบนแผ่นหลังมันพุ่งทะลวงขึ้นมาจากน้ำบริเวณอ่าวโตเกียวและกำลังตรงเข้าไปในเขตเมืองแล้วไม่ผิดแน่เจ้านี่คือราชาอสูรยักษ์ชินก็อดซิลลามันเดินผ่านจุดชมวิวเดินเลียบทางด่วนไปยังจังหวัดไซตามะชินก็อตเหยียบสะพานอุกิฮาระจนพังพินาศ และกำลังตรงไปทางเมืองคาซึกาเบะแล้วในขณะเดียวกันที่โรงเรียนอนุบาลฟุตบะหน่วยป้องกันคาซึกาเบะกำลังเตรียมการประทะกับชินก็ตแต่ถึงกระนั้นชินจังก็ยังมาโรงเรียนสายทุกคนกำลังช่วยกันคิดหาวิธีกำจัดชินกอ็ตอย่างบ้าคลั่งและมันจะมาถึงเมืองคาซึกาเบะในอีกไม่ช้าเพิ่งเคยเห็นคนที่หน้าตาน่ากลัวกว่าหัวหน้าแก๊งเป็นครั้งแรกเลยนั้นเนี่ย หากไม่รีบระบำก้นละก็มีหวังเมืองคาซึกาเบะราบเป็นนากลนเอ้ยราบเป็นหน้ากล่อ,นนกลองแน่ชาวเมืองวาดกลัวต่างพากันจุกหนีสุดชีวิตชินก็สิลล่าบุกมาถึงบ้านชินจังแล้วบ้านยังผ่อนไม่หมดเลยแท้แต่ต้องโดนชินก็เยียบจนเละอีกด้านหนึ่งหน่วยป้องกันคาซึกาเบะได้คิดค้นอาวุธชีวภาพมันคืออาวุธที่จะทำให้ทั้งจิตใจและร่างกายของผู้ใช้กลายเป็นผู้ใหญ่ยาทำให้เติบโตเป็นตะลุง ที่ถูกสร้างมาจากถุงเท้าของพ่อชินจังเป็นถุงเท้าที่เหม็นที่สุดในโลกและหากชินจังเป็นผู้ใช้จะยิ่งมีประสิทธิภาพยาที่ทําให้เติบโตเป็นตนลุงจะทําให้ชินจังตัวโต,วโตวโพอๆกับไคจูยัยษกตอนนี้บ้านมาาโอกคุง้งโดนชินก็เตะลอยไปดาวอังคารแล้วโบจังอาสาเป็นคนปล่อยกลิ่นถุงเท้าปละโบจังขี้มูกตันจึงไม่ได้รับผลกระทบส่วนชินจังนั้นเป็นไปตามที่คิด ชินจังเขยญ่ยร่างกลายเป็นไคจูยักษ์ไปแล้วจะต้องปกป้องพี่นานาโกสุดเลิฟบและปกป้องเมืองคาสึคาเบะจากชินกอสิลล่าให้จงได้ชินก็ตตวัดหางฟาดชินจังจนลอยไปกระแทกกับคอนโดหรูของคาสมะสวยแล้วไม่ได้ทำประกันเอาไว้ด้วยชินก็ตชาร์จพลังจากแผ่นหลังแล้วปล่อยลำแสงอะตอมิกเบสอัดใส่คอนโดของคาสมะจนตุ้มกลายเป็นปุ๋ยทุ่งลาเวนเดอร์ จินจังเบนความสนใจฉินกอตสุดกำลังด้วยระบำกลและพารถโรงเรียนไปส่งบนทางด่วนแต่ฉินกอตก็ปล่อยอตอมิกเบลสทำลายทางด่วนจนขาดสะบั้นแต่โบจังมีอาวุธลับที่เตรียมไว้ถุงเท้าของนาโนฮาระเมื่อผ่านไปหนึ่งอาทิตย์จะมีพลังทำลายหลางที่มหาศาลมากสามารถทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตหดเล็กลงได้มันก็คือตาลุงเดสรอรยอร์ <Destroy> มาซาโอเร่งสปีดเหยียบจนมิดซิกแซกหลบแกมกล้ลและทะยานขึ้นฝาแล้วเหนี่ยวไกยิงตะลุงเดสตรอยเยอร์อัดใส่ปากชินก็สิลาชินจังเองก็ใช้แกมก้นจู่โจมสำ้ำแล้วเกรงก้นสุดชีวิตจนตะลุงเดสตรอยเยอร์ระเบิดตูมเต็มปากชินก็สิลารถโรงเรียนซิกแซกลงมาตามแผ่นหลังจะดดหางชินก็จนมาถึงพื้นโดยสวัสดิภาพและด้วยพลังของตะลุงเดสตรอยเยอร์ทำให้ชินก็ ตัวหดเล็กลงจนตัวเท่าหนูแฮมเตอร์เพียงเท่านี้เมืองคาซึคาเบก,ก็กลับมาอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้งแต่ตลุงเดสเตอร์ยที่สร้างจากถุงเท้าของพ่อชินจังนั้นเมื่อโดนน้ำก็หมดฤทธิ์ไม่ต่างอะไรกับถุงเท้าที่โดนซักล้างกลิ่นเหม็นหายไปจนหมดเกลี้ยงและราชาอาสูรยักษ์ชินกอซิลล่าก็กลับ,ลบมาบใหญ่ยักษ์อีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วครับกับการโผล่ไปแจมในหนังและอนิเมะเรื่องต่างๆของก็อต i l ล่าถ้าเพ,เพื่อนมีหนังเรื่องอื่นที่ก็อตโผล่ไปแจมและผมไม่ได้พูดถึงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพ,เพื่อนคนไหนสนใจสินค้าช้อปปี้กดดูที่ตระก้าได้เลยครับคลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซ u b สไครต์กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบงังและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมณะที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย